สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya ไว้จะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวมังกรจะเป็นยังไงกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะ ไพ่ใบแรกนะครับ ได้เป็นไพ่สิบดาบ The Emperor นะครับ The World แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดถ้วย ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นสี่ไม้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ในแถวล่าง จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร เก้าเหรียญ หกถ้วย Chariot แล้วก็เป็นไพ่ The Judgment ใบสุดท้ายแถวล่างได้เป็นไพ่สามถ้วย อิทธิพลใต้สำหรับสี่เหรียญครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนสหชะเป็นภพเรือนที่สามของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งโยกหน้า เป็นตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาก็จริงนะครับ แต่ตอนนี้มีดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่เรือนสุภะมะเร็ง เล็งกับดาวประจำตัว มันหมายความว่าชาวมังกรอาจจะดูมีความอึดอัดใจกับในเรื่องของครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าในเรื่องของอ่าปัญหาของความสัมพันธ์นะครับ อาจจะดูมีประเด็นมีความอึดอัดใจ มีอะไรที่อาจจะยังดูยึดติดในเรื่องของความรู้สึกและวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้น ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือมีความรู้สึกในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถแบบตัดสินใจได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะว่ามันอาจจะเต็มไปด้วยพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะคาดหวังอึดอัดไปมากเกินไปแบบนี้นะครับ แต่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคงจะต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าถ้าคุณพยายามปล่อยวางความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างไป คุณจะหลุดพ้นต่อความรู้สึกหรือปัญหาที่อาจจะอยู่ตรงหน้าได้ และสามารถที่จะคอนเน็กกับหลายๆอย่างได้ดีขึ้น สามารถจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูดีขึ้น ถ้าคุณรู้จักที่จะหันกลับมาใส่ใจดูแล และก็แคร์ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสพัฒนาและก็เติบโตไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรอาจจะคงต้องค่อยเป็นค่อยไปจริงๆแหละ เพราะว่ามีดาวชุมนุมกันอยู่ในเรือนอลินะครับ อาจจะทำให้เราต้อง บุกบาฝ่าฟันหรืออาจจะต้องพยายามใช้การแบบ แก้ไขปัญหาเพราะช่วงนี้เราอาจจะแบกรับความรู้สึกหรือเราอาจจะมืดแปดด้านครับไพ่แปดดาบมาทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินทางกับความรู้สึกและความสัมพันธ์เนี้ยไปอย่างไรมีไพ่ The Chariot นะครับอย่าย่อท้อต่อปัญหาที่เกิดขึ้นพยายามนะครับปล่อยวางความรู้สึกจากไพ่ The World เพราะว่าตอนนี้เราอาจจะกำลังคิดมากจับต้นชนปลายไม่ถูกวิตกกังวลกับในเรื่องของความรู้สึกว่าตกลงเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้หรือเราจะแบบปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อเราจะได้แบบเหมือนพัฒนาตัวเองเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแบบเนี้ยดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออย่างแรกเลยไพ่บอกว่าให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรปล่อยวางความรู้สึกไพ่ The Judgment เกิดขึ้น กับไพ่ The World Judgment The World เนี่ยหมายถึงการปลดปล่อยนะครับ The World เนี่ยเป็นผู้หญิงคนนี้กำลัง ปลดปล่อยพลังงานความรู้สึกไปกับสายลมนะครับกับน้ำทะเลนะโดยที่เรารู้สึกว่าไม่ได้แบบ เสียหายสูญเสียหรือมีความรู้สึกยึดติดบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปส่วนไพ่ใบนี้คือ Judgment การหลุดพ้นการปลดปล่อยแม่มดคนนี้มาเป่าแตรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพื่อมาปลดปล่อยนะครับกับในเรื่องของความเป็นอิสระความรู้สึกอะไรที่เราเคยมีความรู้สึกในเรื่องของการจองจำตัวเองเอาไว้กับความรู้สึกแปดดาบนะครับเราอาจจะยังมองไม่เห็นหนทางกับในเรื่องของการตัดสินใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังมองไม่เห็นอะไรแบบนี้มันทำให้ตัวคุณมี เขาเรียกว่าเป็นเนกาทีฟกับในเรื่องของความรู้สึกก็เลยทำให้เราอยากจะ จบปัญหาอยากหลุดพ้นอยากที่จะแบบเคลียร์คัดจบอะไรแบบนี้ไปเพราะเราจะได้แบบเริ่มต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีกว่าแบบนี้เนาะคือบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความอึดอัดอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะดูมีความรู้สึกแบบ เหมือนหายใจไม่ค่อยออกอะนะแล้วก็ค่อนข้างดูแบบมีพลังงานตรงนี้คือสี่เหรียญยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเกินไปแล้วก็หาทางไม่ออกหาทางไม่เจอแล้วก็สับสนอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นไพ่บอกว่า อย่างที่บอกว่าปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระกับในเรื่องของความรู้สึกสักพักหนึ่งอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นไพ่ใบนี้คือเก้าเหรียญเก้าเหรียญเนี่ยคือแปลว่าเราต้องอยู่กับตัวเองคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างกับตัวเองให้มากขึ้นเหรียญเนี่ยนะครับที่มันลายล้อมตรงเนี้ยมันหมายถึงตัวเราเองควรที่จะผสมผสานกลมกลืนกับ ธรรมชาตินะครับแล้วก็ควรที่จะแบบเหมือนปล่อยวางความรู้สึกให้อยู่กับตัวเองอย่าคาดหวังเกินไปอย่ากดดันเกินไปอย่าเพิ่งรีบแล้วก็เร่งกับความรู้สึกและความสัมพันธ์มากจนเกินไปเพราะถ้าเกิดเราไปรีบไปเร่งเกินไปเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกของเขากับเราเนี่ยมันมีเนกาทีฟต่อกันหรือความไม่เข้าใจกันแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าเราถอยห่างออกจากความรู้สึกแล้วก็รักตัวเองนะครับอยู่กับตัวเองกลมกลืนกับธรรมชาติให้มากที่สุดเราจะได้แบบเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนกับปล่อยวางความรู้สึกได้ดีขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ Chariot หมายถึงเราอาจจะยังมีโอกาสของการเดินทางต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์อีกไม่ช้าไม่นานคุณจะได้รับความรู้สึกสิ่งดีๆตอบรับมาจากไพ่สามถ้วยกับสี่ไม้ สี่ไม้หมายถึง ชัยชนะความสำเร็จอย่างหนึ่งหรือหมายถึง การที่เราได้รับการปฏิบัติที่ดีหรือความเห็นพ้องต้องกันนะครับเหมือนแม่มดทั้งหมดสี่คนนะครับมา magical state ใช่ไหมครับก็คือหมายถึงว่าแบบใช้พลังนะครับสิ่งดีๆอะไรแบบเนี้ยก่อเกิดกำเนิดใหม่ในสิ่งที่ดีมันเหมือนเป็นแบบพลังงานดีๆส่วนสามถ้วยก็คล้ายๆกันนะครับเป็นการแบบเฉลิมฉลองหรือการแบบเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับมาชุมนุมกันมาให้ความสำคัญที่ดีต่อกันหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการแบบ มีกันและกันมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันเห็นพ้องต้องกันไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นหรืออาจจะเป็นข่าวดีที่เราได้รับสองใบนี้คือข่าวดีทั้งคู่นะครับที่เราจะได้รับโอกาสหรือว่าได้รับความรู้สึกดีๆที่เขาคนนั้นอาจจะมอบให้กับตัวคุณทำให้ความสัมพันธ์มันดูมีอนาคตมันดูดีมีเสน่ห์มีความรู้สึกที่ดีมากขึ้นนะครับเนาะเพราะว่ายังไงถ้าเราปรับและแก้ไขได้มันก็ปล่อยวางได้ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่และสามารถที่จะเคลียร์ความรู้สึกสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นมีไพ่ใบนี้คือหก ถ้วยหกถ้วยเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการปฏิบัติหรือแนวทางที่ดีเป็นการมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันหรือยังหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเกณฑ์ของการรีเทิร์นกับในเรื่องของคนเก่าได้อีกด้วยนะครับใครที่ไม่อยากได้คนเก่าคุณก็แค่ ไม่ไม่ไม่เปิดรับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้คนเก่านะครับเราอยู่ของที่เราแล้วเราอยู่ในที่ที่เราควรอยู่แล้วก็เราคิดถึงทบทวนสิ่งต่างๆด้วยตัวเราเองรักตัวเองให้มากขึ้นมันก็จะมีพลังงานของความรู้สึกที่เขาอาจจะอยากเติมเต็มอยากเข้าหาเราได้ดีขึ้นก็เลยทำให้เหมือนกับว่าไพ่สิบเหรียญเนี่ยมาต่อเนื่องกับไพ่หกถ้วยที่แบบจะได้รับการใส่ใจแล้วก็ดูแลกับเขาได้ดีขึ้นเหมือนเขาอาจจะหันกลับมา แบบให้สิ่งดีๆกับเราทดแทนในสิ่งที่มันสูญเสียหรือเสียไปในอดีตทำให้ความสัมพันธ์มันดูมีโอกาสมีแนวโน้มของความลงตัวมีโอกาสของการที่ได้รับการทวีตที่ดีหรือว่าความรักที่ลงตัวได้อย่างเต็มที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับคอมมิตเมนต์หรือบางคนอาจจะเป็นเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ของคนเก่าเกิดขึ้นก็เป็นไปได้โดยเช่นกันนะครับโอกาสของความรักมันก็ย่อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เรา ไม่มีความรู้สึกที่มีความมั่นใจที่จะไปต่อแต่ถ้าเราปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปโดยที่เราไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไงเนี่ยเหมือนไม่ได้หวงแหนกับความรู้สึกจนเกินไปไม่ได้ยึดติดจนเกินไปปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติแล้วความสัมพันธ์ของคุณมันจะมีโอกาสของการปรับและเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่คงบอกว่าไม่ทั้งหมดนะครับที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองทำอะไรและต้องการสิ่งไหนนะครับถ้าเราแบบ อาจจะแบบว่าปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีพอแล้วคุณยังอยากได้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมามันก็มีโอกาสที่จะยังกลับมาได้อยู่นะครับหรือว่าสามารถที่จะวนลูปความรู้สึกสิ่งดีๆนะครับที่จะเข้ามาหาตัวเราได้อีกครั้งหนึ่งทำให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสที่เขาอาจจะ พาเราไป เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนกับ คบหรือไปพบกับคนในครอบครัวสังคมแบบนี้แต่ผมคิดว่าอย่าพึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าดาวเนี่ยโคจรเข้าทำมุมกันในลักษณะของความกดดันไม่งั้นเนี่ยปัญหามันอาจจะมีเข้ามาได้หลังจากนั้นอันนี้ก็ควรที่จะต้องปล่อยวางค่อยเป็นค่อยไปนะครับเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยฟื้นฟูกลับมาดีขึ้นทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่บูพยาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ